Richnail สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการทำเล็บขบกันนะคะ น่าถือไว้มุมนี้นะคะ โอเค เอาให้มันอยู่ตรงกลาง โอเค ถือดีๆนะ ชัดไหม
ชัดค่ะ
โอเค นิ้วชี้จะวางจิ้มตาช่างนะคะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค
ชี้ไหม ขึ้นมาแล้ว
ชัดค่ะชัดค่ะ
ชัดไหมคะ
ที่ว่าไม่มี
ตอนแรกพี่ก็ว่าไม่มีอะไรพี่ก็เลยไม่ได้ตั้งกล้อง <laughs> เคลียร์ไปเคลียร์มามันก็ออกมาเยอะ
ออกมาก่อน
<laughs> เจ็บไหมคะลูกค้า ลึกอยู่นะเนี่ย นึกว่าไม่มี ใช่ นึกว่าไม่มี นิดนึงนะคะลูกค้า ตรงนี้แน่นนิดนึงนะ นิดนึงนะ นิดนึงนะ อืมเอาไม่ขึ้น แก้วพี่ขอถุงมือคู่หนึ่งจ้า แน่นมาก
ถุงมือใช่ไหม
ถุงมือค่ะ ถุงมือค่ะ แน่นมาก
ฟ้ามานี่
เอาพนักงานไปเช็คสภาพหัวใจใหม่เลยนะ
<laughs> ช็อกไปสองแล้ว
มานี่มานี่มานี่
ตอนแรกพี่นึกว่ามันไม่ มันไม่ลึก พี่เลยบอกให้แกถือ มาเร็ว ลึกแล้ว
มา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  หัวใจจะวาย ลูกค้าสู้มาก
แกบอกว่าแกชินแล้วลูกค้าน่ะ
ปกติเลือดไหมคะ เอาเลือด
ใช่
อืม
ทำไมอ่ะ
<laughs> ถุงมือไม่ได้มาตรฐาน
มา
ทำไมเปลี่ยนตากล้องทำไมอ่ะ
เหมือนมึงแอะ
ช็อกไปหนึ่งลาย เมื่อเช้าก็ช็อกไปหนึ่งลาย ลูกค้ายังนั่งชิลอยู่เลยอ่ะ
ลูกค้าโดนประจำ
อื ม
มันเปียกแลบอส มันก็เลยติด
อะไรเปียก
แล้วทำไมบอสไม่เป่าก่อน
ไม่ใช่ มัน มัน มันไม่ได้ติด แต่มันเล็ก
อ๋อ
มันเล็กกว่ามือ
แกเอาเบอร์เล็กมา
อะไร
ถุงมือแก้วเหรอ
ไม่ใช่เบอร์บอสนั่นแหละมันจะมีไส้ใหญ่กับไส้เล็ก
อ๋อ โอ้ย
หัวเลือดออกนิดเดียวเองพี่นะ
อืมเลือดนิดอะไรเมื่อกี้มันขึ้น
ดูจ้ะฟ้าชิ้นเบลเลอร์เลย
อืม ลูกค้าชินแล้ว
ยังมี
มีอยู่ตรงนี้หน่อยนึง
หนังแกเหนียว
ใช่ มันไม่ใช่ว่าขึ้นง่ายๆนะคะ
อืม
กว่าก้อนนั้นจะขึ้นเหมือนกัน พี่เคลียร์แผลก่อน
อืมมันจะเป็นทางมันก็จะโอเค
อืม พี่เคลียร์แผลกันแป๊บนึง
อืม ข้างนี้ล่ะ
อันไหน อันนี้นิดเดียว
ข้างนี้
อันนี้มีแต่เศษเศษมัน
อืม อันนี้ม้วนใช่ไหม
ใช่ อันนี้ลึกเลยอ่ะ ยิ่งเขี่ยยิ่งแบบลงไปลึกเลย
ปาดไปเรื่อย
ตอนแรกมองนึกว่าแบบ
ๆธรรมดา
ธรรมดานึกว่าไม่มีอะไร เนี่ยตรงโคนเนี่ยแหละ
อืม
อืม ตรงเนี้ย
อืม
เจ็บไหมคะ ทนนิดนึงนะ ทนนิดนึงนะ
แป๊บนึงแกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จับกัน
มันเหลือตรงโคนเดี๋ยวหนูเอาตรงโคนออกให้นิดนึง
นี่จบคลิปนี้กัน
ลูกค้าทนนิดนึงนะคะ
แล้วพี่ฟ้า
อืมอืมอืม
มาเรียนจัด
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ดู
จับขาลูกค้าไว้นะ
อืม
นิดนึงนะคะ นิดนึงนะ นิดนึงนะ นิดนึงนะ
เหนียว
จุกอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้ว โอเคค่ะ
แน่เสร็จแล้ว
ขึ้นแล้ว
โอ้โห
นี่ไง ก้อนใหญ่มาก หนูเลยเอาไม่ขึ้นตอนแรก โอเค นี่ หนูเลยงัดไม่ขึ้น โทษทีนะ เจ็บนิดนึง
ไม่เป็นไรงั้นมันออก
<laughs> อันนี้ออกแล้วพี่ก็โล่งแล้วค่ะ
โหก้อนเบลอเลยอะ
ใหญ่มากค่ะ มันก็เลยขึ้นยากนิดนึง
เหมือนกับ
มันต้องเยอะเยอะไหมคะมันจะขึ้นอีกไหม
ดุล ถ้าอันนี้โล่งแล้วลูกค้าไม่เจ็บก็ เข้ามาเวลาที่ลูกค้าเจ็บก็ได้ค่ะแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ลูกค้างัดทุกเดือนนะคะเพื่อไม่เพื่อที่ไม่ให้มันเป็นกระจุกแบบนี้เยอะ อืม ตัด อ่ะ จบแล้วนะคะ ไปแล้วนะบอส
ให้ให้แก้วถือก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่เก็บหนังก่อน ถือนิ่งๆนะ โอเค
ยูวีกัน
อืมแกเจ็บ เดี๋ยวหนูขอเก็บหนังตรงนี้นิดนึง ปกติออกเยอะแบบนี้ไหมคะพี่ไม่เยอะ
ไม่เยอะหรอก
นิดเดียวเหรอ
ใช่
แสดงว่ามันไปกระจุกอยู่ข้างใน
ใช่มันกระจุกอยู่ข้างบนส่วนมากแกจะเขี่ยเขี่ยแต่แแต่ข้างๆกับข้างล่างไม่เคยแงะข้างบนใช่
หนูก็เลย ค่ะ ก็เลยเอาออกยาก ทีเนี้ยมันออนมันออกจนเกลี้ยงแล้วรอบหน้ามาก็จะออกง่ายขึ้นค่ะ มันจะไม่เป็นแน่นอยู่ที่โคน หนูเลยงงไง เอ๊ะทำไมมันไปอยู่ข้างบนเยอะจัง พอบีบไปมันเป็นไตตรงนี้เลยอ่ะ โอเค ทำแผลให้นะ นี่เป็นยาแก้อักเสบนะคะ หนูใส่ยาแก้อักเสบให้นะ ค่ะ อันเนี้ยเป็นหนังล้วนๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่ไม่มีข้างเล็บนะ ตัวนี้ก็หนัง
ใช่ใช่ส่วนมากของพี่ไม่ไม่ไม่มีเล็บมันจะเป็นหนัง
ใช่ ไม่มีเล็บมีแต่หนังนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ